ครับครับวันนี้หลังจากเขาเก็บแมงมันเมื่อคืนนะครับเนาะ นี่ครับโลละสองพันนะครับมาดูนะครับนี่มีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับเนาะนี่หลังจากเขาให้มันผสมพันธุ์นะปกติมันจะเอาปืนมันจะออกมาไข่ นะครับเขาก็เก็บเอาตัวที่มัน ปีกมันรุดนี่นะครับนี่ครับปีกมันรุด เอาเฉพาะตัวแม่นะครับนี่ครับ ตัวแม่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวได้ที่ปีกมันรุดแล้วนะครับเนาะ นี่ครับเวลามัน มันผสมพันธุ์แล้วปีกมันจะรุดนะครับแต่โดยธรรมชาติมันนะครับเนาะเขาก็เอามาฝัง ฝังไว้นะครับติดจำพวกนะครับ ครับ นี่มาฝังไว้ ชุดละประมาณสามสามถึงสี่ตัวนะครับนี่นะครับเอาฝังไว้เลยครับเพื่อมันเพื่อเปิดลงไปไข่นะครับเนาะแล้วก็ดินเขากบอีกครับเนาะ ครับเนี่ยเนี่ย ครับเนาะเดี๋ยวดูหลายๆคลิปนะครับ นี่เขาดูนี่หลังจากมัน มันผสมพันธุ์กันแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับหลังจากมันผสมพันธุ์กันแล้วปีกมันจะรุดนะครับหรือว่ามันอ่อน มันจะกัดปีกรุดเองนะครับเนาะ ถ้าตัวใดที่ไม่ได้ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ ปีกมันยังยังอยู่แบบนี้นะครับนี่ครับปีกมันยังอยู่แบบนี้นะครับเนาะ ครับนี่บ่สามารถจะเอาไปเพาะเลี้ยงต่อไปได้นะครับ นี่ครับตัวใดที่ปีกมันรุดนะครับนี่ นี่ครับปีกมันรุด เอามาฝังไว้นะครับฝัง ฝังไว้นะครับวันนี้จะออกแหมนะครับคืนแล้วนี่ออกแค่ จิบจิบนะ <laughs> ได้นิดๆหน่อยๆนะครับนี่ครับเขาก็มาฝังนี่เลยครับเนาะให้ท่านได้ดูนี่ครับฝังดิน นี่นะครับเอาฝังดินนี่เลยครับ โอ้นี่แมง นี่แมงเม่าจะออกแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับเอาฝังไว้เลยครับนี่นี่ปวกครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเห็ดจะออกแล้วนะครับ นี่ปวกออกมาก่อนแล้วครับเนาะ นะครับก็คงจะฝังไว้นี่วิธีการ เลี้ยงแมงมันนะครับเนาะก็คงจะเป็นคลิป ดีๆนะครับลองทดลองนะครับนี่นะครับ การเลี้ยงแมงมันโดยครูเจี๊ยบพารวยนะครับทดลองแล้วนะครับบ่ต้องไปเก็บนะครับบ่ต้องให้แม่มันครบนะครับเนาะเขาก็เปิดไฟมันเกิดมาหาไฟเองนะครับครับสวัสดีครับผม